ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oned.net
จริงๆน้องก็ชอบอยู่แล้วเขาเป็นแบบคนชอบถ่าย TikTok อยู่แล้วผมเองก็ดูอยู่ดูของน้องตลอดถ่ายไว้ตั้งนานแล้วเขาน้องก็เพิ่งลงอะไรเขาบอกว่าจะเอาลงอะไรเงี้ยผมก็โอเคไม่มีปัญหาเขาก็เป็นห่วงเขาก็กลัวผมจะเขินอะไรเงี้ยแต่ผมก็โอเคผมบอกไม่มีปัญหากลัวถ้าเต้นเราไม่เป๊ะ เพราะเราก็ไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ่ะล่าสุดเราก็ไปเต้นด้วยกันมากับจันซี
ครับ
เป็นไงคะแบบทำไมถึงยอมเต้น้
โอ เต้นนานแล้วครับผมก็อยากแบบ โชว์ skill เต้นบ้างอะไรเงี้ย ครับ
แต่คือใจแข็งมานานหรือยังวะกว่าแบบจันจีชวนมาแล้วแบบมาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็พยายาม จริงๆก็ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วเขาน้องก็เพิ่งลงอะไรเงี้ย
ถ่ายมานานแล้วแต่
น้องก็ชอบ TikTok อยู่แล้วอะไรเงี้ยโอก็โอเคโอก็ชอบก็เลยก็เต้นบ้าง
เขาอยากเปิดตัวดาว TikTok คนใหม่
จริงๆผมก็เปิดตัว TikTok ผมไปนานแล้วนะครับแต่ว่าคู่กับน้องยังเพิ่งครั้งแรกเลย
แล้วทำไมถึงเพิ่งมาโพสต์ถ่ายไว้นานแล้ว หรือว่ารอจังหวะ
ไม่ได้รอจังหวะอะไรครับก็คือก็ถ่ายไว้น้องไม่ได้ลงน้องก็บอกว่าจะเอาลงอะไรเงี้ยผมก็โอเคไม่มีปัญหา
แสดงว่ามีสต็อกเยอะ
ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากมีบ้างมีบ้างแต่อันดีๆมีอยู่น้อย ก็คืออันที่ปล่อยมา
แสดงว่าหลังจากนี้จะได้เห็นแบบ moment คู่กันบ่อยขึ้น
ครับ
ไม่เขินแล้ว
ไม่เขินไม่เขิน
แล้วก่อนจันจิจะโพสต์จันจิมาแบบมาขอเราว่าแบบจะลง
ใช่เขาก็เป็นห่วงเขาก็กลัวผมจะเขินอะไรเงี้ยแต่ผมก็โอเคผมบอกไม่มีปัญหา
เขากลัวเราเขินหรือกลัวเรื่องกระแสต่างๆด้วย
กลัวถ้าเต้นเราไม่เป๊ะเพราะเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
step ไม่ธรรมดาทำไม
เปล่าเต้นผิดจังหวะตลอดอันนี้คือเขาก็ช่วยด้วยเลย
ซ้อมนานไหมคะซ้อมนานไหมซ้อมนานไหม
หลายรอบอยู่ครับมันจะเป็นโรคครับว่าขอเอาอีกทีขออีกทีขออีกทีแล้วเต้น TikTok
เห็นหน้านิ่งๆคือหมายความว่าอะไรคือ
คิดท่าอยู่ใช่
ต้องจำ
ใช่ครับ
แล้วพอแบบ step ต่อไปมันได้ไหมถ้าจะเป็นเพลงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับ
เริ่มรู้จังหวะกันแล้ว
ใช่ครับไม่มันก็แต่ละเพลงก็ไม่เหมือนกันก็ต้องเรียนไปอีกเรียนใหม่
แสดงว่าตอนนี้จันจิแบบพาเรามาเข้าวงการ TikTok
ก็จริงๆน้องก็ชอบอยู่แล้วเขาเป็นแบบคนชอบถ่าย TikTok อยู่แล้วผมเองก็ดูอยู่ดูของน้องตลอด
แต่เห็นน้องเขาเต้นเซ็กซี่เป็นยังไงบ้างของเขาก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ติดอะไรนะครับเพราะว่าน้องเขาเป็นคนแบบ ชอบแล้วก็หลงใหลเรื่องของการแบบเต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็โอเค
เราก็เลยมาเต้นด้วย
เราก็เลยมาเต้นด้วย
แต่อย่างคลิปนี้มันเป็นการนั่งเต้นแล้วต่อไปถ้าเกิดแบบโชว์เต็มตัวได้
เดี๋ยวจะยืนจ้ะ
ไหม
จ้ะ พอดีปวดหลังอยู่ก็เลยนั่งจ้ะ
แต่ว่ามีคลิปต่อไปแน่นอน
มีจ้ะ